สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่หกกันยายนหกแปดนะครับ เจ็ดโมงครึ่งนะครับนี่ มื้อนี้ออกมาหน้าครับบ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะ มาสิฮอดบุญข้าวสากแล้วนะครับยังบ่มีน้ำมีตอนเลยครับทุ่งนา อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนั่นคือรถ เพิ่นเน้นว่ารถพุ่มพวงเนาะรถสามเก่งบ้านผมเอิ้นเนาะก็กำลังออกหากินยามเช้านะครับเนาะ ตื่นแต่ตีสองตีสามหมดแล้วครับไปรับของนะครับแล้วก็มาขายพี่น้องในหมู่บ้าน นี่คืออีกวิธีหนึ่งของการทำหน้าที่ของ อาชีพแต่ละอาชีพนะครับ ลุงเลิศนะครับเนาะ บ้านโนนสูงตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ ครับรถชิวๆเลยบ่ฝ่าวแล้วนี่ขายไปในทุ่งนานำเนาะ ความสุขของ การทำงานแล้วก็อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ หล่อเลี้ยง ชีวิตได้ดีเลยครับเพิ่นเฮ็ดมาดนแล้วเนาะ เกือบผมมาสามสิบกว่าปีนะครับเพื่อนเพิ่นหลังบางใหญ่ยังได้ครับอยู่บ้านโนนสูงเนาะ นะครับลุงเลิศลุงเลิศนะครับเอา ว่าสิทายทงหน้าก็เห็น พ่อค้าพุ่มพวงผ่านก็เลย เว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับความขยัน นะครับบ้านเฮาก็มีอาชีพเนาะคันซอหานะครับเนาะ นะครับบรรยากาศเช้านี้ที่ศรีสะเกษครับ สิฮอดข้าวสากมื้ออื่นนี่แต่ว่าเบิ่งเขาที่ละครับบ่มีน้ำมีตอนเด้ นะครับ ปกติก็คือมันสิได้ตรงป้าตรงหยังล่ะเด้ป้าหน่อยสิออกเลยแต่แต่ละปีเนาะแต่ปีนี้ก็ถือว่าโอ้เลงตั้งแต่หัวปีมันนี่ก็มา หลากยาวสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วนี่ฝนบ่มานะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศ ทุ่งนาศรีสะเกษนะครับ ล่าสุดนี่ผมไปถ่ายเขาวานกับเขาหยอดเพิ่นนะครับ เมื่อสองสามมื้อที่แล้วเนาะเขาหยอดเพิ่นก็งามคักนะครับมันถึงจังหวะนะครับโมเมนต์ว่าต้องไปเฮ็ดตามกันนะ ที่ ให้เบิ่งว่าการเกษตรนี่มันมันเฮ็ดคือกันบ่บ่ได้เนาะแต่ละคนก็มีเป้าหมายหรือว่าเทคนิคของ แต่ละรูปแบบของการเฮ็ดนาเนาะครับเนาะเอาบรรยากาศเช้านี้เนาะครับเบิ่ง ฝ่ามันก็แล่นเป็นน้ำอยู่แบบนี้ติภาษาผู้เฒ่าเด้อครับฝ่าแล่นเป็นน้ำแบบนี้แต่ว่ามันก็บ่ได้เทลงมาเมื่อวานก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนาะอัปเดตสภาพอากาศแล้วก็เว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ในเช้ามื้อนี้นะครับเนาะเอาบรรยากาศ สบายๆนะครับเนาะให้พี่น้องได้สัมผัสกลิ่นอายของทุ่งนาบ้านเฮานะครับแล้วก็เห็นหน้ากัน ในแบบรูปแบบของโต้เจ้าของนะครับต่อไปก็คือสิได้ ทำคลิปแต่แบบนี้แหล้วเนาะออกให้ออกหน้าแล้วก็วิถีของเจ้าของแน่นะครับเพราะว่า เอ่ออารมณ์มันก็เต็มเหมือนกันนะครับลางเทื่อออกไป <laughs> ออกไปทำคลิปเนาะนะครับลางเทื่อก็อยากให้ เอ่อเป็นโต้ของเจ้าของหลายๆเนี่ยนะครับไปเฮ็ด นอกจากเพิ่นทักมาเด้อครับก็สิได้ไปคือเก่านะครับผม เพราะว่า พวกแพลตฟอร์มต่างๆเขาก็ลดเอียงหลายอย่างนะครับบ่คือสมัย สามสี่ ปีที่แล้วเด้ นะครับตอนนี้เนาะมันเปลี่ยนคือกันนะครับอาชีพนี้นะครับ บรรยากาศบ้านเฮายามเช้าๆนะครับ เราสู่กันฟัง นะครับ มาเว้าเรื่องราวนะครับของการทำงานนะครับ ออกไฮ่ออกนาแล้วก็วิถี บ้านนอกอยู่ไฮ่อยู่นาก็กลับบ้านเนาะ ออกมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำพูนยายคำพันธ์ ทั้งเลี้ยงไม้ทั้งเลี้ยงงัวนะครับ นี่ออกมาหนามาเบิ่ง มาเบิ่งเห็ดบ่หรือว่ามามาใส่ปุ๋ยมาห้อยปุ๋ยกับบ่จักเอา อีกวิธีหนึ่งเนาะครับเนาะ ยามเช้าๆนะครับเอา ชีวิตลูกทุ่งชีวิตคนทำนาแล้วก็ จิตวิญญาณของชาวนามาให้เบิ่งกันนะครับเช้านี้นะครับ จิตวิญญาณของชาวนาคือมันต้องมันต้องทำนะคือนะครับต่อไป ผมบ่แน่ใจว่าสิได้ซื้อข้าวกินบ่เนาะมันบ่ได้ทุนนะครับเพราะว่าคันเป็นแบบนี้ฝนฟ้าอากาศมันก็บ่คือเก่าเปลี่ยนแปลงไปเบิดตามยุคตามสมัยนะครับ เฮ็ดให้คน ลงทุนแล้วมันบ่คุ้มนะคันมองอีกมุมของ ในแง่ของการลงทุนนะครับเนาะว่าสิย่างเข้าไปนาก็เลยย่างมาเบิ่ง บรรยากาศให้พี่ให้น้องนะครับ เบิ่งในเสาร์มื้อนี้นะอัปเดตแล้วก็เว้ากัน แบบแบบนี้เนาะสไตล์ของนิคมออนทัวร์นะครับเนาะ เอาเบิ่งกันไปนะครับ ดูแลกันไป <laughs> สนับสนุนกันไปตาม ตามกำลังนะครับของท่านผู้ชมนะครับตามคอมเมนต์ตามที่เห็นฟีดขึ้นไป นะครับ ที่อยู่กันมานานมาดนแล้วได้หกเจ็ดปีแล้วเนาะ ทาง YouTube นะครับเนาะ นะครับ ถือว่าผมก็ได้จบประถมแล้วนี่กำลังขึ้นมัธยม <laughs> ให้แม่นเรียนหนังสือเนาะก็เอาเปรียบเทียบกับเรียนหนังสือกับพ่อได้เก่งแต่ยังในโมเมนต์วัยทำงานนะครับเนาะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตของแต่ละคนมันก็เปรียบเทียบกันบ่ได้มันแล้วแต่ความพอใจความคิดของเฮายังบ่ตรงกันเลยเนาะขนาด สามีภรรยาบางเทื่อขัดแย้งกันก็ยังบ่ตรงกันเนาะโอ้แต่โตแต่เฮาเองก็ยังยากแล้ว ก็ยังสิไปคิดหยังหลายเนาะเอา นะครับผมนี่คือบรรยากาศนะครับเนาะเฮาเพื่อเฮาเจอคนหลากหลายอีกก็ต้องไปความเห็นคนนั้นคนนี้คนนี้โอ้ใจเฮามันก็ รับบ่ได้คือกันนะบางเทื่อเฮาก็อายุหลายขึ้นเนาะเอาตัวนี้เว้าเรื่อง ทั่วไปนะครับเนาะในการ มาพบปะกันมื้อนี้ <laughs> พบปะ <laughs> ใส่เข้ามาพบปะ <laughs> เอานะครับ ต้น ทางเขาหน้ากับต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นนะ มีหมอกได้มื้อนี้หมอกหลายนะครับ นี่แหละครับคืออากาศหรือว่าวิถี ผู้เฒ่าๆเพิ่นคือสิคิดหลายอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นเคยอยู่ในแบบว่า ฝนฟ้าดีนะรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับเพิ่นย่าง เดินทางมาก่อนนะเฮาเพิ่นสิฮู้ประสบการณ์ หลายนะครับท่านก็อย่าอย่าเถียงผู้เฒ่าเด้อครับผู้ใด เอ่อ ผู้ใดแบบว่ามีความหูหลายจังซี่ลางเทื่อประสบการณ์ของผู้เฒ่านะเพิ่นก้าวย่างก่อนนะครับถึงแม้เพิ่นบ่ได้ตามเทคโนโลยีหยังหลายนี่ อย่างน้อยประสบการณ์ชีวิตเพิ่นหลายกว่าเฮานะครับอายุก็หลายกว่านะครับนี่คือ ผมว่าต้องเคารพผู้เฒ่านะในในความเป็นจริงนะ นะครับว่าโอ้ยบ่แม่นเจ้าของได้ วิวัฒนาการใหม่ๆก็สิบ่ได้ มองข้ามผู้เฒ่าไปจังซั่นนะแต่ว่าผมเนี่ย มักเคารพผู้เฒ่าผมไปถ่ายผีฝ่าผีหยังผม มีความสุขกับอารมณ์ของวิถีชาวบ้านไหมครับเนาะมันมัน มันไม่มีอะไรต่อกันนะมันแบบอยู่ง่ายนะครับแล้วสัมผัสอารมณ์เพิ่นมันสบาย เวลาเราไปถ่ายคลิปจังซี่หน้าครับ อืม บ่ได้มี คืออันนี้นะผมก็ไปนำเรื่องราวของวิถีชาวบ้านจังซี่นะ คลิปนี้ก็คือ ให้ให้ความสุขให้ความ เบิ่งแล้วก็เจริญหูเจริญตาเบิ่งแล้วก็มีความชุ่มชื่นในใจนะคือต้นเขา คือธรรมชาติที่ผมกำลังยืนอยู่นี่แหละออกมาเป็นยังยังออกมาเออมันมันเป็นการพัก นะครับมันก็เป็นการพักนะครับพักจิตพัก ร่างกายพัก เสียงนะครับมาฟังเสียงธรรมชาติบ้างนะครับชีวิตเฮาก็ ใส่มาหลายนะครับเพื่อสิได้ ก้าวเดินมาถึงจุดนี้นะครับความบ่แน่นอนนะครับ เอาได้อยู่ ถ่ายคลิปเป็นท่านผู้ชม ได้เบิ่งกันถึงจุดนี้ก็ถือว่าเออ พอสิได้คุณนาคุณตากันเนาะนะครับผม ทักทายกันนะครับผมไปใส่เห็นหน้าผมก็ทักโลดเด้อบ่ต้อง บ่ต้องอันนี้นะบางคนเพิ่นก็บ่กล้าทักเว้าให้ผมได้ยินอยู่ที่เพิ่นก็สิไปไหว้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้สนใจเฮานะลางเทื่อก็โอ้ อืมนินทาเฮาต่อหน้าเลย <laughs> วันนี้ก็มาทัวร์มาทายแต่พอสิไปไหว้เพิ่นเพิ่นผันเอ่อหัน บ่กล้าคือกันนะผมก็เลยบ่กล้าสวัสดีครับจังซี่นะลางเทื่อเพิ่นก็บอกกับ กลุ่มกับหมู่เพิ่นเฮาก็สิไป จวดจาดเลยก็บ่บ่กล้าเนาะเว้าถึงมารยาทกันเพิ่นเออกล้าทักทายเพราะว่าผม ผมบ่ฮู้นะลางเทื่อเพิ่นเบิ่งเฮาเฮาผมบ่ฮู้นะว่า เพิ่นอาจสิฮู้จักเฮานะครับก็อย่าว่าอันนี้ยิงเด้อครับเพิ่นฮู้จักเฮาแต่ว่าเฮา เฮาจำเพิ่นบ่ได้นะครับในในแพลตฟอร์มจังซี่นะเพิ่นบ่ได้บางเทื่อมาคือถั่วฝักยาวนะครับ
นะครับคอมเมนต์จังซี่
นี่เอา ถั่วฝักยาวบ่ได้ออกมาหน้าหลายมื้อมันมันบวบเบิดแล้วครับนี่ มันมันอวบมันเนาะมันมันสิอันนี้เนาะ เอาไปหนึ่งใส่ป้านะครับว่านพ่อกับแม่ได้ ปลามูลอุบลมานะครับปลานกเขาเพิ่นว่านะครับมูลอุบลก็ได้แต่ปลาชนิดเดียว มูลอยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์เพิ่นไปงานฌาปนกิจ ญาติพี่น้องนะครับเนาะเอาเบิ่งกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ สิให้เห็นถึงสวนแบบหกๆในดอกครับทุ่งหญ้า กับมีนาข้างบ้านนี่ล่ะเพิ่นมาเอานะครับมาให้เลี้ยงงัวอยู่นี่ พ่อใหญ่ดมกับพัฒนาขึ้นมาใหม่เลยครับเลี้ยงงัวขุนนะครับสองโต นะครับเอาเพื่อเพิ่นความสุขของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาแต่น้อยเนาะแต่ก็ดีได้เพิ่นปรับธุรกิจของเพิ่นนะครับคันเว้าในแง่ของการทำงาน พัฒนาขึ้นมาบ่ต้อง เอิ้นว่าบ่ต้องเกี่ยวหญ้าแหมเออนี่ก็คือต่อยอดธุรกิจได้นะครับคือพวกสร้างแอร์สร้างหยังเวลาเขาเฮ็ดแอร์บ่ได้เขาก็ขายอะไรจังซี่นะพวกอะไรรถยนต์หรือหยังซี่นะนี่เพิ่นเพิ่นหัว เทียบกันนะครับการทำนาหรือว่าการเกษตรมันก็ปรับได้คือกันแต่ว่าเฮาก็มองมองอย่าไปเปรียบเทียบมองว่าจุดของเฮาทำงานก็คือได้แค่นี้อยู่แค่นี้แล้วก็วิถีเป็นแบบนี้นะครับมันก็เทียบกันบ่ได้ในวิถีของ ของการทำทำงานนะครับนี่ก็คือเฟืองฟ้าเนาะ อืม มาปลูก หยังกับบักฮุงนะครับ อืม มืองอ มืองอผมว่า <laughs> มืองอมืองาม มืองอนี่คือจับแต่คีย์บอร์ดมาเกือบยี่สิบกว่าปี คีย์บอร์ดก็คืออันตัวคีย์ตัวเลขนะครับบัญชี เฮ็ดบัญชีมาหลายปีนะครับ ก็บ่ได้เก่งในหยังเด้อเว้าสู่ฟังซื่อๆนะครับบ่ได้ปิดบัญชีได้ <laughs> เป็นหัวหน้าบัญชีแต่ปิดบัญชีบ่ได้ นะครับก็ ตอนนี้ก็มาจับเสียมจับจอบนะครับจับกล่องนะครับ จับมีดเฮ็ดกับข้าวนะครับเปลี่ยนไปบ่บัดนี้ <laughs> ทุกอย่างต้องปรับโตเนาะอายุ หลายขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตนำมาอยู่ศรีสะเกษนะครับเนาะจริงๆเพิ่นอยู่ในเมืองดีแล้วล่ะผมนั่นล่ะ <laughs> ไปพ้อเพิ่นเองนะครับเนาะเอา เว้าสู่กันฟังหยอกไปนำเนาะพี่น้องครับ เว้าแบบนี้เพิ่นคือสิมักอยู่เว้าอีสานบ้านเฮาแต่ชอบอันบางคลิปก็สิเว้ากลางแหน่อย่าว่ากันเด้อครับเพราะว่าให้ภาคอื่นเพิ่น ได้เข้าใจนำนะ คลิปนี้สิยาวแน่เด้เว้าหลายนะครับจริงๆมันต้องไลฟ์สดเด้เนาะคลิปแบบนี้ แต่ก็บ่เป็นหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเฮาเนาะมันบ่ค่อยเด้งนะครับอยู่นี่มันปิดกั้นหลายอย่างเลยนะครับทั้งหลายแพลตฟอร์มเลยเหมือนกับว่าชาวพื้นที่เพิ่นหน้าอยู่นี่นะครับผมมันเป็นอย่างสั่นไปแล้วระบบนะบ่ได้แม่นจวดจาดเนาะก็บ่คือ ผู้ที่มีทุนหลายนะครับเหตุการณ์แบบนี้คือกันล้วนทุกอย่างตั้งหน้าหลายลอยไล่ก็ได้กำไรหลายอย่างสี่นะครับเป็นแบบนั้นนะระบบมันเป็นจังสั่นครับโดยธรรมชาติเนาะ นะครับเสาร์นี้อยู่ศรีสะเกษบ้านเฮานะครับแต่บ่หัวสิมาบ่นอเว้าเรื่องฝนโง่มาอีกแล้วบัดนี้เข้าสากแล้ว คันเข้าสากแล้วนี่ฝนอ่าบ่ดีบ่ลวงอีกเดือนเดียวบ่ถึงเดือนซ้ำนี่เพราะว่า นี่ก็วันที่ใดวันที่ หกกันยาแล้วบ่มาอีกจักสิบห้ามื้อนี่เสร็จเลยครับ ยื่นต้นแล้วก็สิบ่ได้ออกห่วงแบบเต็มท้องดอกยื่นยื่นแล้วก็สิทอกสอดออกมาแล้วก็สิรีบแน่บัดนี้เขาก็บ่ได้น้ำหนักตัวนี้เว้าถึงในในทางของ ฝนนะครับแต่ว่ามันก็อาจสิอาจสิมากก็ได้เว้าเว้าให้ ในในลักษณะของวิธีการทำงานของบรรยากาศที่ผมยืนอยู่นี่เนาะ นะครับผมวันเสาร์นะครับหลายคนก็ถ้ามันเห็นงานในระบบก็คงสี นั่นแหละครับหยุดมืออื่นเนาะบางคนก็บ่มีวันหยุดจังซี่นะนะครับจังลุงผมอยู่ สมุทรสาครเฮ็ดงานอย่างไรยังบ่มีวันหยุดสุดยอดดีครับ เกษียณแล้วทำต่อ <laughs> เพิ่นมีความสุขกับการทำงานแบบนั้นในในความเป็นอยู่แบบนั้นนั่นก็ว่ากันบ่ได้ นะครับคุณพี่ ลุงผมเนาะอยู่บ้านอยู่สมุทรสาครเนี่ยนะน้องนี่น้องสาวเพิ่นนะครับผมก็เว้า แซะๆไปแน่ละลุงผม <laughs> ช่องเพิ่นอันยังก็อนันต์อนันต์บุญชูนะครับช่อง Facebook เพิ่นนะนะครับเอา ฝากบอกว่าขึ้นหอดอยู่ด้วยครับสมุทรสาครนะครับมีโอกาสสิไปยามเมื่อปีนี้บ่ได้ไปเลยครับยามคลิปก็บ่ค่อยได้เดินทางไปไกลละ นะครับก็รอผู้สนับสนุนนี่แหละในในหัวคลิปหัวหยังพี่น้องที่มีร้านค้าน้อยๆจังซี่ สามารถเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนได้ผมสิแปะหัวคลิปให้ให้คนหูจักหน่อเวลาผมไปถ่ายคลิปจังซี่แต่ว่าเรื่องยอดวิวยอดหยังจังซี่ก็ตาม ตามเหตุเนาะตามกำลังที่ว่า แล้วแต่ดวงคือกันนะบางเทื่อเหตุบ่เป็นตาใหญ่ยอดวิวมีคนหูจักก็ดังไปคือกัน มันแล้วแต่จังหวะและก็เหตุการณ์นะแล้วแต่วาสนาที่มีต่อกันเนาะแต่ว่าจังไดก็อยากให้มีตัวตนในแพลตฟอร์มเนาะที่ผมไปแนะนำต่างๆเนาะในวัตถุประสงค์ก็คือ อันนิคม ออนทัวร์ก็อยากให้แนะนำอาชีพให้คนนะครับซอยกันไปนะครับเป็นงานซอยส่วนหลายบ่ได้
ซอยแล้วก็
เอียงดอกครับคลิปนี้เพื่อนั่นแหละครับสร้างสรรค์แล้วก็
เฮา
เอียงก็ support พี่น้องที่จะขายของหรือว่ามีสวนเกษตรจังซี่ก็สามารถบอกผมได้นะครับมีวิวที่สวยมีบรรยากาศอยากออกเอ่อคลิปจังซี่นี่ก็ใกล้ๆก็ บอกผมมาก็ได้เดี๋ยวผมไปจะแนะนำให้น้องบ่แม่นว่าให้เข้าใจนะครับ
คุยกัน
อืมตัวนี้ก็เปิดเปิดโต้ไว้นะครับเนาะเปิดโต้ไว้พอสิได้อาศัยกันได้ซอยเหลือกันไป นะครับ ในในในระดับแพลตฟอร์มบ่ได้แม่นคนดังใดแต่ว่า คือเฮากับไปจ่อยกันจังซี่ในเขตตำบลจังซี่เฮาก็ได้ฮู้กันแล้วก็พี่น้องก็ได้ฮู้จักตัวต้นเนาะ เป็นการต่อยอดเป็นการเสริมกันเสริมสร้างกันโอ้มื้อนี้คลิปยาวอยู่เว้าหลายพี่น้องสิเบิ่งจบบ่เนาะเอ้าผมสิลากันไปเท่านี้นะครับบรรยากาศยุ่งก็หลายบาดนี้เดี๋ยวจักหน่อยก็คงสิกลับเพราะว่าออกมา สัมผัสกินได้บ้านเฮานะครับ ยามเช้าๆนะครับวันเสาร์มื้อนี้นะครับบุญข้าวสากมื้ออื่น นะครับแล้วก็บุญสังฆทานในหมู่บ้านในตำบลนะครับผมช่วงนี้เนาะ ฤดูการเข้าพรรษาที่ศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ